สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพฤหัสที่ 2 มีนาคม 2566 ราคาทองคำสปอตเมื่อวานยังคงสดใสเดินหน้าปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่ 3 แล้วก็ทำจุดสูงสุดในรอบ 1 เดือนแตะ 1,844 ดอลลาร์ ปิดตลาดเมื่อคืน 1,836 ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 9 ดอลลาร์ค่ะ ปัจจัยที่ช่วยหนุนราคาทองคำมาจาก 2 ปัจจัย 1 เงินดอลลาร์อ่อนค่าลง 2 ข้อมูลภาคการผลิตแล้วก็ภาคการบริการของจีนออกมาดี สำหรับดอลลาร์อินเด็กซ์นะปรับตัวลงจาก 104.8 เป็น 104.3 ดัชนี PMI ภาคการผลิตของจีนเดือนกุมภาพันธ์เพิ่มขึ้นเป็น 52.6 แล้วก็ภาคการบริการเดือนกุมภาพันธ์เพิ่มขึ้นเป็น 56.3 นะคะ สะท้อนให้เห็นว่าเศรษฐกิจจีนมีแนวโน้มขยายตัวดีขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำให้ความต้องการทองคำจากจีนในปีนี้เพิ่มขึ้นนะคะ ก็เลยทำให้ทองคำในช่วงเช้าเมื่อวานนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากประเด็นนี้ อย่างไรก็ดีทองคำก็มีปัจจัยลบ ยังเป็นเรื่องเดิมอยู่นะคะ ความกังวลว่าเฟดยังคงเดินหน้าเร่งปรับต่อไปนะคะ ซึ่งประธานเฟดสาขามินนีแอปโปลิสก็บอกว่าการประชุมเดือนมีนาคม อาจจะขึ้นดอกเบี้ย 0.25% หรือ 0.5% ก็ได้ ส่วนกองทุน SPR Gold Trust เมื่อวานขายทองคำต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 โดยที่ขายออกมาอีก 2.61 ตันค่ะ สำหรับประเด็นที่ต้องติดตามในวันนี้ ทางด้านฝั่งยูโรโซนจะมีการประกาศตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า CPI เดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งตลาดประเมินว่า น่าจะเพิ่มขึ้น 8.3% เมื่อเทียบปลายปี หลังจากที่เดือนมกราคมเนี่ยเพิ่มขึ้น 8.6% นะคะ ยังคงน่าสนใจในการติดตามอยู่ว่าอัตราเงินเฟ้อของยูโรโซนเนี่ยจะสามารถลดลงได้อย่างต่อเนื่องหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ก็จะมีผลกับ เรื่องทิศทางอัตราดอกเบี้ยของฝั่งธนาคารกลางยุโรปนะคะ ส่วนสหรัฐอเมริกาเองจะเปิดเผยจำนวนผู้ขอสวัสดิการว่างงานตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น 4,000 รายเป็น 196,000 รายค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำสปอตนะคะ มองว่าน่าจะเคลื่อนไหวลักษณะที่เป็น sideway up นะคะแนวต้าน อยู่ที่ 1,845 ถึง 1,850 ดอลลาร์นะคะ ตรงนี้น่าจะมีแรงเทขายทำกำไรออกมาแล้ว ผ่านขึ้นไปได้เผื่อแนวต้านถัดไป 1,860 ดอลลาร์ ส่วนแนวรับ 1,820 แล้วก็ 1,810 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับทองแท่งนะคะเมื่อวานปรับเปลี่ยนถึง 4 ครั้ง แล้วก็ช่วงเย็นนะคะขายออกอยู่ที่ 30,200 บาทไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ ซึ่งเป็นผลจากที่เงินบาทค่อนข้างจะผันผวนนะคะแล้วก็มีการแข็งค่าขึ้นด้วย ก็เลยอาจจะมีปัจจัยที่กดดันราคาทองแท่งว่าไม่ให้ขึ้นเท่าไหร่นะคะหลังจากที่ทองสปอตเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น กลยุทธ์การลงทุน แนะนำนะคะว่าถ้ามีอยู่ก็อาจจะถือต่อไปแล้วก็ขายทำกำไรตรงประมาณแนวต้าน 1,845 ถึง 1,850 ดอลลาร์ เข้าซื้อเก็งกำไรให้แนวรับที่ 1,810 ดอลลาร์แล้วก็จุดขายตัดขาดทุน ที่ 1,800 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อวานกลับทิศทางมาแข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็วทีเดียว แข็งค่าขึ้นประมาณเกือบ50สตางค์นะคะปิดที่ประมาณ34บาท70สตางค์ เงินบาททิศทางวันนี้นะคะน่าจะแข็งค่าขึ้นอีกแต่ไม่น่าจะเยอะนะคะอาจจะแค่เล็กน้อยเพราะว่ามันแข็งค่าขึ้นมากทีเดียว แล้วก็ยังมีปัจจัยลบอยู่ในเรื่องของเม็ดเงินจากต่างประเทศที่ยังไหลออกจากตลาดหุ้นไทยอยู่ เงินบาทให้แนวรับ34บาท50สตางค์แล้วก็แนวต้าน35บาทถ้วนค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ